สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นะครับค่ำคืนนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจมานำเสนอกันเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำค่ำคืนนี้นะครับประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ@zeanmhee98นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะฮะให้ทายผลคู่หลักของเรานะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นการเจอกันระหว่างกรีซกับทีมชาติอังกฤษนะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์นะฮะถ้าทายถูกก็รับไปเลยครับสำหรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างกรีซกับทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่งคู่นี้ก็เป็นคู่ VIP ของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะฮะอย่าลืมครับคู่นี้ก็จัดกันได้เลยนะครับ ผลงานล่าสุดของกรีซนะครับคือการเอาชนะไอร์แลนด์มา2-0ครับเป็นการชนะมาแล้ว5เกมติดต่อกันนะฮะปัจจุบันครับรั้งอยู่ที่อันดับ 4 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับกำลังฟอร์มดีมากๆเลยนะฮะสำหรับทีมชาติกรีซนั่นเองนะครับ ขณะที่ทีมชาติอังกฤษนะครับเกมล่าสุดเอาชนะฟินแลนด์มา3-1ครับเป็นการเก็บชัยชนะนัดที่ 3 ในรอบ 4 เกมหลังนะฮะเกมเดียวที่พวกเขาไม่ชนะเนี่ยนะครับก็คือการเสียท่าให้กับกรีซมา1-2นี่แหละนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 4 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่กรีซนะครับภายใต้การคุมทีมของอีวานโยวานโนวิชนะครับวันนี้มีปัญหาจุดเดียวครับนั่นก็คือดิมิทริออสคูเบลิสนะครับมิดฟิลด์คู่กลางของทีมเนี่ยนะฮะติดโทษแบนครับวันนี้ไม่สามารถลงสนามได้เพียงแค่คนเดียวนะครับ การจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 ครับก็จะมีโอดิเซสวาลาโคดิมอสนะครับนายทวารจากสโมสรนิวคาสเซิลนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยลาซารอสโรตาคอนสแตนตินอสมาฟโรปานอสคอนสแตนตินอสคูเลียลาคิสแล้วก็คอสตาสซิมิกาสจากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ มิดฟิลด์คู่กลางครับก็จะใช้เป็นเปตอสมานตาลอสนะครับกุมเกมร่วมกันกับมาโนลิสซิโอพิสนะครับในวันที่คูเบลิสนี้ติดโทษแบนนะครับส่วนเกมรุกครับก็จะมีจอจอสมาซูรัสนะครับทาซอสบาคาเซทัสแล้วก็คริสตอสโซลิดครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่วานเจลิสพาฟลิดิสนะครับกองหน้าจากสโมสรเบนฟิก้าครับเจ้าของผลงาน7ประตู1แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ด้านลีคาสลีย์นะครับนายใหญ่ของทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะครับในเบรกทีมชาติหนนี้ก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่ามีนักเตะที่ถอนทัพไปแล้วถึง8รายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเดแคลนไรซ์นะครับบูคาโยซาก้าแจ็คกรีริชฟิลโฟเดนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโคพาเมอร์ลีวายโควิลแล้วก็ไอรอนแลมสเดลนะครับ ส่วนนักเตะหน้าใหม่ในเบรกช่วงนี้นะครับก็มีทั้งลูอิสฮอลนะครับเทเลอร์แฮร์วูดแบลิสนะครับกองหลังจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะฮะลูอิสฮอลแนวรับจากเชลซีแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับเป็นมอร์แกนโรเจอร์สนะครับที่กำลังฟอร์มดีกับแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะอังกฤษก็จะมีจอร์แดนพิกฟอร์ดรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมครับแนวรับประกอบไปด้วยคายวอลเกอร์เอซี่คอนซามาร์เกฮีแล้วก็ริโก้ลูอิสนะครับ แดนกลางครับส่งให้แองเจลโกเมสนะฮะซึ่งช่วงหลังที่เปลี่ยนมาเป็นลีคาซี่นี่ถือว่าเป็นขาประจำในการเป็นตัวจริงเลยนะครับก็จะประสานงานมิดฟิลด์คู่กลางกับคอเนอร์กาลาเกอร์นะครับส่วนแดนบนก็จะเป็นโนนีมาดูเอเก้จูดเบลลิงแฮมแอนโทนีกอร์ดอนนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่ แฮร์รี่เคนเหมือนเดิมนะครับเจ้าของผลงาน 23 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ในทุกรายการฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันครับอังกฤษคมขาครับชนะไปได้ 7 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ให้กับกรีซเป็นแค่ครั้งเดียวนะครับซึ่งก็เกิดขึ้นในการดวลกันที่เวมบลีย์นั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับทีมชาติกรีซกำลังเล่นดีมากๆเลยนะฮะชนะมา 5 นัดติดต่อกันครับยิ่งเป็นเกมในบ้านนี่ยิ่งคึกนะครับอังกฤษเนี่ยสภาพทีมดูตัวเนื้อตัวผู้เล่นก็ดูจะไม่ค่อยพร้อมครับช่วงหลังก็เล่นกันไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับมองว่าโอกาสที่จะบุกมาชนะกรีซได้เลยเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นไปได้ยากนะฮะแต่คู่นี้นะครับผมขอยังไม่ confirm นะครับขอรอเช็คข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงเย็นๆหัวค่ำกันอีกทีหนึ่งก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวในทางสุดท้ายนะครับจะส่งให้ในหมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับกับแอดเซียนหมี98นะฮะนอกจากคู่นี้แล้วนะครับเรายังมีแนวทางดีๆคู่อื่นๆอีกมากมายครับรวมไปถึงโครงการชุดสเต็ปจัดให้เหมือนเดิมครับจัดกันเข้ามาได้เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับยังคงอยู่กันที่ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับขอพาไปลุ้นกันที่คู่ระหว่างคาซัคสถานกับทางด้านของทีมชาติออสเตรียนั่นเองนะครับ คาซัคสถานนะครับผลงานล่าสุดคือการเสียท่าให้กับสโลวีเนียมา0-1นะครับซึ่งนั่นคือการพุ่งชนกับความปราชัยนัดที่ 4 ในรอบ 5 เกมหลังสุดนะครับแบบที่พวกเขาไม่ชนะใครด้วยนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 107 ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนะครับ ขณะที่ออสเตรียนะครับเกมล่าสุดเอาชนะนอร์เวย์มาถึง5-1เลยนะครับเป็นการเก็บชัยชนะ 2 นัดติดต่อกันนะครับโดยก่อนหน้านี้ผลงานไม่ค่อยดีนะครับ2นัดที่ชนะเนี่ยนะฮะยิงคู่ต่อสู้รวมกันไปถึง 9 ประตูด้วยกันนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 23 ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่คาซัคสถานของซานิสลาฟเชอร์เชซอฟกันก่อนนะครับก็วันนี้เนี่ยฮะขุมกำลังของเชอร์เชซอฟเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนจากเมื่อเดือนที่แล้วมากมายอะไรนักนะครับก็นำมาโดยกัปตันทีมอย่างอักชัต ซากทากีเบอร์เกนนั่นเองนะครับ ส่วนพวกแนวรุกนะครับก็ยังมีดาวซัลโวสูงสุดอย่างบัคทิยอร์ ซายุดินอฟนะครับนักเตะจากเบซิกตัสนะครับที่จะวันนี้เนี่ยน่าจะได้ประสานงานกับพวกนักเตะจากซูเปอร์ลีกตุรกีอย่างอาบัตอาเยมเบตอฟนั่นเองนะครับ การจัดทัพครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะจะมีอีกอร์ชัชกี้ครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยยานโวโลกอฟสกี้อเล็กซานเดอร์มาลอชคินนะครับนูราลีอาลิฟแล้วก็มารัตบิสทอฟนะครับแดนกลางครับส่งให้ดาราบาเยฟนะครับประสานงานกับอัชคัตทากิเบอร์เกนนะครับส่วนรุกด้านบนก็จะเป็นมักซิมซาโมโรดอฟครับประสานงานกับบายชานอิสลามคานนะฮะแล้วก็บักทิยาซายุดดินอฟครับกองหน้าตัวเป้าฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่อาบัตอาเยมเบตอฟนั่นเองนะครับ ด้านราฟรังนิกนะครับเทรนเนอร์ของฝั่งทีมชาติออสเตรียนะครับก็ขาดดาวิดอาราบานะฮะที่ยังคงเจ็บอยู่นะครับขณะเดียวกันนะครับเควินดานโซนะครับแนวรับจากสโมสรลองส์นะฮะแล้วก็มักซิมิเลียนเวอร์เบอร์ครับปราการหลังจากสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับก็พร้อมที่จะกลับมาช่วยทีมแล้วนะครับโดยที่รายหลังเนี่ยนะฮะ ถูกเรียกตัวมาทั้งที่เพิ่งจะหายเจ็บนะครับจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าที่มีอาการบาดเจ็บหนักมาก่อนหน้านี้นะครับ ขณะที่กองหน้าตัวเก่าอย่างอันเดรสไวมันนะครับที่ยิงได้2ประตูให้กับแบล็กเบิร์นในเกมแชมเปี้ยนชิพเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะลุ้นออกสตาร์ทในเกมรุกเช่นกันในวันนี้นั่นเองนะครับ การจัดทัพของราฟรังนิกครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ครับก็จะมีแพทริกเพนรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมครับแนวรับประกอบไปด้วยฟิลิปเอมเวเน่ฟิลิปลีนฮาร์ดเควินดานโซแล้วก็เซฟานโพชนั่นเองนะครับมิดฟิลด์คู่กลางครับใช้เป็นนิโคลัสไซวอลนะครับคุมเกมร่วมกันกับคอนราดไรเมอร์ครับแนวรุกด้านบนจะเป็นมาเซลซาบิเซอร์คริสตอฟบอมการ์เนอร์โรมาโนชมิดส่วนตัวความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์ครับก็จะฝากเอาไว้ที่กองหน้าตัวเก่าจากสโมสรอินเตอร์มิลานอย่างมาโกอานาโตวิชนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 5 ครั้งของคู่นี้นะครับเป็นออสเตรียที่ชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอกัน 2 เกมนะครับโดยที่เจอกัน 2 หนหลังสุดนี้ออสเตรียชนะรวดครับแล้วก็ยิงไปถึง 8 ประตูด้วยกันนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้ครับคาซัคสถานช่วงหลังนี่แพ้มาแบบรัวๆที่สำคัญคือยิงประตูชาวบ้านไม่ค่อยได้ด้วยนะครับออสเตรียเกตบอลดีกว่าก็จริงครับแต่ยามออกนอกบ้านเนี่ยนะฮะยังไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ครับเลยมองว่าจะชนะก็คงจะทำได้แค่ชนะแบบบุดหวิดนั่นเองนะครับก็คู่นี้แนะนำให้เชียร์ไปที่คาซัคสถานดีกว่านะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 1.75 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับก็ยังอยู่กันที่เนชั่นส์ลีกเหมือนเดิมนะครับเป็นการเจอกันระหว่างไอร์แลนด์กับทีมชาติฟินแลนด์นั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของทีมยักษ์เขียวนะครับคือการแพ้ให้กับกรีซมา0-2นะครับซึ่งนั่นคือความปราชัยนัดที่ 4 ในรอบ 5 เกมหลังเลยนะครับ แต่เกมเดียวที่พวกเขาไม่แพ้เนี่ยนะฮะก็คือการเอาชนะฟินแลนด์คู่ต่อสู้ในค่ำคืนนี้นี่แหละนะครับ ปัจจุบันนะครับรั้งอยู่ที่อันดับ 63 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่ทีมชาติฟินแลนด์นะครับเกมล่าสุดนี้แพ้ให้กับอังกฤษมา1-3นะครับเป็นการแพ้มา4นัดติดต่อกันเลยนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา6เกมแล้วนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 66 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ไอร์แลนด์ของไฮเมียฮาวกริมสันกันก่อนนะครับผู้เล่นที่จะไม่สามารถรับใช้ทีมได้ที่ก็มีหลายคนครับแล้วก็ไม่ได้เป็นพวกที่ไม่ได้ถูกเรียกตัวมาติดทีมชาตินะครับก็คือพวกวิลลี่สมอลโบนนะครับเชมัสโคแมนเชนดัฟฟี่อดัมอีดาชิโรซิออกเบเน่แล้วก็ร็อบบี้เบรดี้นั่นเองนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-4-2 ครับก็จะนำมาโดยควินเคเลเฮอร์ครับนายทวารจากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแนวรับประกอบไปด้วยดาราโอเชเนธานคอลลินส์เลียมสเกลส์แล้วก็ไรอันแมนนิงนะครับแดนกลางครับมีเจสันไนท์คุมเกมร่วมกันกับจอชคัลเลนนะฮะริมเส้น2ฟากก็จะเป็นไมกี้จอห์นสตันกับทางด้านของแซมสโมดิชครับ ส่วนแดนหน้านะครับก็จะเป็นการประสานงานกันระหว่างเอวานเฟอร์กูสันนะครับกับตัวความหวังสูงสุดอย่างทรอยแพลอตนะครับอันนี้เป็นอดีตเด็กปั้นของทอตแนมฮอสเปอร์นะครับแต่ว่าไปเติบโตกับอักมาครับฤดูกาลนี้กดไปแล้ว8ประตูกับอีก2แอสซิสต์นั่นเองนะครับ ขยับไปดูกันที่ฝั่งผู้มาเยือนฟินแลนด์ของมากูเคอร์นาวานะครับก็วันนี้เนี่ยจะมาในระบบ 4-2-3-1 เลยนะครับลูคัส ลาเดกี้ครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยอดัมสตอร์อาร์ตูฮอสโคเนนโรเบิร์ตยูวานอฟเยเซ่โยโรเนนนะครับแดนกลางครับส่งให้ลาสวูชเลอร์นะครับคุมเกมร่วมกันกับเลโอวอลท่าแนวรุกก็จะมีโรบินลอตครับขึ้นเกมคนละฟากกับร่างของโทปิสเคคิเนนครับมิดฟิลด์ตัวทำเกมจะเป็นเกรนกามาร่านะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าตัวความหวังสูงสุดครับก็จะเป็นโจเอลโปยานปาโลนะครับเจ้าของผลงาน5ประตูกับเวเนเซียในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้เนี่ยฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี่6ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นไอร์แลนด์ที่ชนะไปได้3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นการเจอกันของ2ทีมที่กำลังฟอร์มห่วยแตกมากๆเลยนะครับแต่ทางด้านของไอร์แลนด์เนี่ยนะฮะได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ในบ้านเลยครับเกรดนักเตะที่จะลงสนามในวันนี้ก็ดูโอเคกว่าด้วยนะครับฟินแลนด์กำลังเป๋หนักครับเชื่อว่าไอร์แลนด์จะมีลูกฮึดจนชนะไปได้ในที่สุดครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ไอร์แลนด์ครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.5 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นบิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้นะฮะการเจอกันระหว่างเบลเยียมกับอิตาลีในศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับ ผลงานล่าสุดของเบลเยียมนะครับคือการแพ้ให้กับฝรั่งเศสมา1-2นะครับเป็นการแพ้นัดที่3ในรอบ5เกมหลังนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ6ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่ทีมชาติอิตาลีนะครับผลงานดีนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้ถล่มเอาชนะอิสราเอลมาถึง4-1นะครับเป็นการชนะนัดที่3ในรอบ4เกมหลังนะครับแบบที่พวกเขาไม่แพ้ใครด้วยนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ9ของตาราง FIFA World Ranking นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เบลเยียมของโดเมนิโกเทเดสโกนะครับก็ไม่มีชาลส์เดอคาเทราเรอร์นะครับแล้วก็คัวกินเซสนะฮะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งคู่นะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-3-3 ครับก็จะมีคูนคาทิวครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยทิโมธีกาสตันวาลฟาสอาตูเทียสมักซิมเดอคอยเปอร์นะครับ แดนกลางครับส่งให้โอเรลมังกาล่านะครับคุมเกมร่วมกันกับอาเน่อังเกลส์ครับแล้วก็อามาดูโอนาน่านะครับส่วนแดนหน้าครับก็จะมีโลเอสโซเปนด้าเล่นริมเส้นคนละฟากกับโดดีลุกบาคิโอนะฮะโดยที่ตัวความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์ครับก็ฝากเอาไว้ที่ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติเลยครับอย่างโรเมลูลูกากูนะฮะซึ่งฤดูกาลปัจจุบันก็ถือว่าผลงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับกับนาโปลีนะฮะเจ้าของผลงาน 6 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ใน ทุกรายการนั่นเองนะครับ ด้านลูชาโน สปาเลตตินะครับนายใหญ่ของทีมชาติอิตาลีนะครับก็มีข่าวร้ายเลยครับเพราะว่าซามูเอเล ลิชีนะครับมิดฟิลด์ที่ช่วงหลังนี้ถือว่าเป็นแกนหลักของทีมชาตินะครับจากสโมสรโตริโน่นะครับมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ได้ถอนทัพไปแล้วนะครับส่วนอีกคนที่ไม่ได้เล่นนะครับก็คือที่เล่นไม่ได้นะครับคือริคาโด คาลาฟิโอลี่ครับมีปัญหาการบาดเจ็บเช่นกันนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 3-5-1-1 ครับจารุจิดอนนารุมารับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับ 3 เซนเตอร์ประกอบไปด้วยโจวานนี่ ดิรอเรนโซ อเลสซานโด บัวนโจโนแล้วก็อเลสซานโด บาสโตนีนั่นเองนะครับ แดนกลางครับส่งให้ดาวิเด ฟรัตเตซี่นะครับคุมเกมร่วมกันกับนิโกโล บาเลล่าแล้วก็ซานโดร โตนาลีนะครับส่วนวิงแบ็กสองข้างก็จะเป็นอันเรีย กัมเบียโซครับกับทางด้านของเฟเดริโก ดิมาโกนะฮะ จาโคโม รัสปาโดลี่นะครับจะรับหน้าที่เป็นหน้าต่ำครับทำเกมสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างมัตเตโอ เรเตกีที่ฤดูกาลนี้ร้อนแรงมากๆกับอาตาลันตานะครับกดไปแล้วถึง 15 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ในทุกรายการนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี่14 ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นทีมชาติอิตาลีที่ชนะไปได้ 6 ครั้งนะครับเสมอ 5 แล้วก็แพ้ให้กับเบลเยียมไป 3 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเบลเยียมอาการหนักมากๆเลยครับสำหรับนาทีนี้นะฮะแพ้มาแบบรัวๆในช่วงหลังนะครับอิตาลีทรงดีกว่าพอสมควรครับแม้ว่าจะต้องออกมาเยือนนะฮะเชื่อว่ามีโอกาสจะถึงขั้นชนะได้เลยนะครับคู่นี้เชียร์ที่อิตาลีครับกับเรทเสมอๆนะครับ อีกคู่หนึ่งจากยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสกับอิสราเอลนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของทีมตราไก่นะครับก็เอาชนะเบลเยียมมา2-1แล้วครับเป็นการเก็บชัยชนะมา3นัดติดต่อกันแล้วนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ2ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนะครับ ขณะที่ทีมชาติอิสราเอลครับเกมล่าสุดโดนอิตาลีถล่มมาถึง4-1ครับตอนนี้ก็แพ้มา4นัดติดต่อกันแล้วนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ81ของตารางฟีฟ่าเวิลด์แรงกิ้งนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ฝรั่งเศสของดิดิเย่เดชองกันก่อนนะครับก็มาได้เรียกตัวโอเรริงชัวเมนี่เวซี่โฟฟาน่าแล้วก็โลอิกบาเดมาติดนะครับเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับอีกคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อนะฮะก็คือสตาร์ดังของทีมอย่างคิริยันเอมบัปเป้นะครับที่ก็ไม่ได้ติดทีมมา2เบรกแล้วนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับไม้เมนยองรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยชูสกุนเดอิบราฮิมาโกนาเต้วิลเลียมซาลิบาแล้วก็เตโอแอกนองเดสนะครับ แดนกลางครับส่งให้เอ็นโกโลกองเต้ครับเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กลางกับทางด้านของเอดูอาโดกามาวินกานะครับส่วนแนวรุกด้านบนครับก็จะมีอุสมานเดมเบเล่นะครับไมเคิลโอลิเซ่แล้วก็ตัวความหวังสูงสุดจะอยู่ที่บรัดลีย์บาโคล่าครับเจ้าของผลงาน 12 ประตู 2 แอสซิสต์กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในฤดูกาลนี้นะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าครับก็จะใช้เป็นรองเดาโคโลมัวนี่รับหน้าที่ในการพลิสกอร์นั่นเองนะครับ ด้านรานเบนชิมอนนะครับนายใหญ่ของอิสราเอลนะครับก็จะไม่มีออมรีเกลเซอร์แล้วก็ดอทูเคมันนะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ 2 คนนะครับการจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 3-4-2-1 ครับมีดอเพเรสรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับ 3 เซนเตอร์จะมีเอลีดาซ่านะครับประสานงานกับอีไลเฟนโกแล้วก็อีดานนัชเมียสนะครับส่วนแดนกลางครับส่งให้โมเมดอาบูฟานีนะครับคุมเกมร่วมกันกับกาบี้คานิชอฟสกี้นะครับวิงแบ็กสองข้างก็จะเป็นลีเอล อาบาดานะครับแล้วก็โดเลฟฮาซีซ่าครับส่วนตัวรุกแดนบนครับก็จะมีออสการ์กลุกนะครับกับทางด้านของออมรีการเดลมันนะฮะส่วนตัวความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์ครับก็จะฝากเอาไว้ที่ตาอิบาริโบนะครับเจ้าของผลงาน 9 ประตูกับอีก2แอสซิสต์จากสโมสรฟิลาเดลเฟียยูเนียนส์นั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี้ 9 ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นฝรั่งเศสที่เก็บชัยชนะไปได้ 5 ครั้งนะครับเสมอ 3 เกมแล้วก็เสียท่าให้กับอิสราเอลไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับทีมชาติฝรั่งเศสเหนือกว่าในทุกแง่มุมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานในช่วงหลังมานี้เรื่องของกำลังใจในบ้านเรื่องของเกรดผู้เล่นนะครับเหนือกว่าในทุกแง่มุมจริงๆครับยิ่งทีมชาติอิสราเอลเนี่ยนะฮะผลงานไม่ดีเป๋หนักๆแบบนี้นะครับดูแล้วไม่น่ารอดกลับไปครับฝรั่งเศสจะสามารถทุบชนะอิสราเอลไปได้แบบสบายๆเลยนะครับเชียร์ไปที่ทีมตราไก่ครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 2.75 เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับเราขยับจากโซนยุโรปนะฮะลงไปลุ้นกันที่ฟุตบอลอเมริกาใต้กันบ้างนะครับ ก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับคู่ระหว่างเวเนซุเอลากับทางด้านของทีมชาติบราซิลนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับเวเนซุเอลาแพ้ให้กับปารากวัยมา1-2นะครับเท่ากับว่าตอนนี้ก็ไม่ชนะใครมา 5 เกมติดต่อกันแล้วนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 55 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่ทีมชาติบราซิลนะครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะเปรูไป4-0เลยนะครับเป็นการชนะ 3 จาก 4 เกมหลังครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 5 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เวเนซุเอลาของเฟร์นันโดบาติสตากันก่อนนะครับปัญหาหลักๆของบาติสตานะฮะก็คือในเรื่องของเกมรับนะครับเพราะว่า จะไม่มียอร์แดนโอโซริโอนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ได้ขอถอนตัวไปแล้วนะครับขณะเดียวกันนะฮะจอห์นชานเซเลอร์นะครับที่ไม่เคยติดทีมชาติมาก่อนแต่ว่าฟอร์มดีเหลือเกินนะครับรวมไปถึงเตโอกินเตโร่นะครับก็ไม่สามารถเล่นได้ในเกมนี้เช่นกันนะครับเพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-3-3 ครับก็จะมีราฟาเอลโรโมครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยจอห์นอารัมบูรูนะฮะนาอูเอลเฟราเรซี่ครับรูเบนรามิเรสแล้วก็อเล็กซานเดอร์กอนซาเลสนั่นเองนะครับ แดนกลางครับจะมีโฮเซ่มาร์ติเนสนะครับคุมเกมร่วมกันกับโตมัสลินคอนกัปตันทีมครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นยานเคลเอเรราจากสโมสรจีโรนานะครับส่วนแดนหน้าครับก็จะมีเยเฟอร์ซอนโซเตลโดนะครับเล่นริมเส้นโคลาฟากับเจเฟอร์ซอนซาวาริโนครับส่วนตัวความหวังสูงสุดครับก็จะฝากเอาไว้ที่ซาโลมอนลอนดอนนะครับที่กดไปแล้ว 45 ประตูจากการเล่นให้กับทีมชาติ 112 เกมนั่นเองนะครับซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยนะฮะซาโลมอนลอนดอนเนี่ยเล่นอยู่ในเม็กซิโกกับสโมสรปาชูก้านะครับซึ่ง นัดที่แล้วเนี่ยพวกเขานัดที่แล้วเนี่ยนะฮะซาโลมอนลอนดอนเนี่ยกดแฮตทริกได้ด้วยนะครับก็ จะเป็นตัวความหวังให้กับทีมในวันนี้ด้วยนะครับ ไปดูกันที่ฝั่งทีมชาติบราซิลของโดริวัลจูเนียร์นะครับก็ยังไม่มีอลิสซงเบเกอร์นายทวารมือหนึ่งเหมือนเดิมครับยังคงเจ็บนะฮะแล้วก็ไม่ได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนจะเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติที่ต้องบอกว่ามีปัญหามาจากเกมของเรอัลมาดริดกับโอซาซูน่าเลยนะครับเพราะว่าเสียผู้เล่นไป2คนพร้อมๆกันนะฮะนั่นก็คือโรดิโก้ครับและคนก็คือเอแดมิลิเตานะฮะที่เจ็บหนักเลยนะครับเอ็นหัวเข่าขาดครับต้องพัก จนปิดซีซั่นไปแล้วนะครับอีกคนนึงนะฮะก็คือเบรเม่ครับมีปัญหาอาการเดียวกันเลยนะครับเรียกว่ากองหลังเซนเตอร์นี่หายไป2คนเลยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะเอเดซอนจะเฝ้าเสาแทนที่ของอลิซงเบเกอร์เหมือนเดิมนะครับแนวรับประกอบไปด้วยแอบเนอร์กาเบรียลมากาเยสมากินยอสแล้วก็วันเดซอนนะครับแดนกลางครับส่งให้ลูคัสปาเกต้าเดินเกมร่วมกันกับบรูโน่กิมไรช์นะครับส่วนแนวรุกครับก็จะเป็นวินิซุสจูเนียร์นะฮะเล่นริมเส้นโคลาฟากับลุยเซนรีเก้ครับส่วนกองหน้า ตัวความหวังสูงสุดในเกมรุกนะครับจะฝากไว้ที่ราฟินญานะครับที่ปีนี้นี่ฟอร์มเจิดจรัสมากๆกับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็ทำไปแล้ว12 ประตูกับ10 แอสซิสต์นั่นเองนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นอีกอร์เชซุสนะครับ สถิติการปะทะกันที่ผ่านมา 17 ครั้งของคู่นี้นะครับเป็นบราซิลที่ข่มขาดเลยนะครับชนะไปได้ถึง 14 เกมครับเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับบราซิลเนี่ยอาจจะสถิตินอกบ้านช่วงหลังไม่ค่อยดีก็จริงนะครับแต่ว่าเกมนี้คือการดวลกับเวเนซุเอลาที่ฟอร์มห่วยแตกมากๆนะครับแถมยิงใครไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับเชื่อว่าทีมเซเลเซานะฮะจะอาศัยความมั่นใจในช่วงหลังมานี้นะครับรวมถึงคุณภาพตัวผู้เล่นที่เหนือกว่าครับบุกมาทุบชนะได้แบบสบายๆครับเชียร์ไปที่บราซิลเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 1.0 นั่นเองนะครับ คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างปารากวัยกับอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับปารากวัยเอาชนะเวเนซุเอลามา2-1นะครับไม่แพ้ใครใน4เกมหลังนะฮะปัจจุบันครับรั้งอยู่ที่อันดับ 44 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเกมล่าสุดยำโบลิเวียมา6-0เลยนะครับเป็นการกลับมาชนะครั้งแรกในรอบ3เกมนะครับปัจจุบันยังคงรั้งเป็นอันดับ1ของตาราง FIFA World Ranking นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ กุสตาโว อัลฟาโรนะครับวันนี้จะคุมทีมเจอกับทีมชาติบ้านเกิดอย่างอาร์เจนตินาด้วยนะครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงขุมกำลังจากเมื่อเดือนที่แล้วอะไรมากมายนักนะครับแต่ว่าปัญหาก็คืออาจจะมีพวก ผู้เล่นตัวรุกกันนะครับหลายๆคนที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมิเกล อัลมิรอนนะฮะที่เคยเป็นแกนหลักของนิวคาสเซิลนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยบทบาทลดลงไปนะครับรวมไปถึงฮูริโอเซโซแล้วก็รามอนโซซาด้วยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีข่าวดีครับที่อันโตนิโอซานาเบรียนะฮะได้เติบโตขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมแล้วนะครับหลังจากที่แจ้งเกิดกับโตริโนอย่างเต็มตัวในปีนี้นะฮะแล้วก็ยิงไปแล้ว2ประตูยิงไป2ประตูนะครับในเกมที่เจอกับเวเนซุเอลาเมื่อเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 5-2-3 ครับจะมีโรเบโต จูเนียร์เฟรนันเดสนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยจูเนียร์อลอนโซฟาเบียนบาบวยนาโอมาอันเดเรเต้กุสตาโวโกเมสแล้วก็ฮวนกาเซเรสนะครับ ในกลาง2คนครับส่งให้เดียโกโกเมสคุมเกมร่วมกันกับอันเดรียสคูบาสนะฮะส่วนแดนหน้าครับก็จะเป็นมิเกลอเมรอนเล่นริมเส้นโคลฟากับอูริโอเอนซิโซนะฮะกองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นอันโตนิโอซานาเบรียนั่นเองนะครับ ด้านเลโอเนลสกาโลนี่นะครับนายใหญ่ของฝั่งอาร์เจนตินาเนี่ยนะฮะก็ได้ตัวโจนี่โลเซลโซนะครับหายเจ็บกลับมาแล้วก็อยู่ในทีมแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้มีชื่อติดทีมในช่วงเดือนตุลาคมเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็วันนี้มีอีกข่าวดีนะครับที่เอมิลิโนมาร์ติเนสครับนายทวารมือหนึ่งเนี่ยนะฮะพ้นโทษแบน2นัดกลับมาแล้วนะครับก็วันนี้จะลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแทนที่ของเคโรนิโมรูยี่ในระบบ 4-4-2 นะครับ แนวรับ 4 นายก็จะประกอบไปด้วยนิโคลัสตายาฟิโก้ครับคริสเตียนโรเมโรนะฮะนิโคลัสโซตาเมนดี้แล้วก็นาเวลโมลิน่านะครับเพราะว่าในแนวรับเนี่ยนะครับมีลิซันโดมาร์ติเนสคนหนึ่งนะครับที่ถอนออกไปนะฮะเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บมาเล็กน้อยนะครับจากการรับใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ แดนกลางครับอาร์เจนตินาก็จะส่งให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับคุมเกมร่วมกันกับโจนี่โลเซลโซเอนโซเฟร์นันเดสแล้วก็โรดิโกเดอปอนะครับส่วนแดนหน้าครับนำมาโดยเลโอเนลเมสซี่ที่จะเป็นตัวความหวังสูงสุดของทีมด้วยนะครับประสานงานล่าตะข่ายกับฮูเลียนอาวาเลสนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้ 21 ครั้งนะครับอาร์เจนตินาชนะไป 8 ครั้งนะครับเสมอ 10 แล้วก็แพ้ให้กับปารากวัยไป 3 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับปารากวัยช่วงหลังนี้ต้องบอกว่าเหนียวแน่นมากๆครับเพราะว่าไม่แพ้มา 4 นัดติดต่อกันแล้วนะครับด้านอาร์เจนตินาเนี่ยเอาว่ากันตามตรงช่วงหลังก็ฟอร์มนอกบ้านไม่ค่อยชัวร์ด้วยนะครับมองว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไม่สามารถเอาชนะปารากวัยที่กำลังเล่นได้เหนียวแน่นนะครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ปารากวัยดีกว่าครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.75 นั่นเองนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับก็มองกันไปที่คาซัคสถานนะครับไอร์แลนด์อิตาลีฝรั่งเศสบราซิลแล้วก็ปารากวัยนะครับส่วนคู่ที่เป็น VIP ของเรานะครับใครที่อยากจะรู้ว่าผลคาดการณ์สุดท้ายเป็นยังไงนะครับก็ต้องแอดเข้ามาเลยนะครับกับ@zeanmhee98นะครับใครที่ชอบกลุ่มของเราก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะฮะรวมถึง กิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับทายผลคู่หลักก็คือคู่ระหว่างอังกฤษกับกรีซนี่แหละนะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ให้ทายลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าทายถูกก็รับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะฮะใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ